ตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า แก่นดวงใจ เวลาในพื้นที่ที่ร่างจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงอยู่ได้ไหลผ่านไปสี่เดือนศาสตราทั้งหมดต่างหยุดโจมตีพร้อมร่างจูเยเวที่ปรากฏได้เดินไปยังเบื้องหน้าจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงอย่างไม่เร่งรีบปราณกระบี่สีทองคมกริบที่ถูกควบรวมไปยังปลายนิ้วได้กรีดลงไปยังใบหน้าอีกฝ่ายอย่างช้าๆก่อนที่ร่างของจูเยเวจะเลือนหายไปจากเบื้องหน้าของมัน จักรพรรดิเนี่ยคงหมิงประหลาดใจกับการกระทำของชายหนุ่มซึ่งความเจ็บปวดเพียงเท่านี้ไม่สามารถเทียบได้กับที่มันทรมานก่อนหน้าแม้เพียงเศษเสี้ยวแต่ขณะที่มันกำลังรู้สึกงุนงงน้ำเสียงราบเรียบของจูเยเวได้เริ่มดังก้องขึ้นภายในหูของมัน หลังจากกลับไปโลกภายนอกอีกครั้งหากเจ้าไม่มีหนทางทำให้ข้าเชื่อใจคิดไว้เลยว่าครั้งหน้าที่เจ้าเข้ามาจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเจ้าในตาของจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงสั่นไหวอีกครั้งเพราะมันสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของอีกฝ่ายพริบตาต่อมามันสัมผัสได้ว่าร่างของมันได้กลับมาอยู่ชั้นสามของเหลาอาหารอีกครั้งใบหน้าของมันแสดงความเหนื่อยล้าอย่างที่สุดซึ่งเกิดจากการโดนทรมานจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ท่านพ่อบะใบหน้าของท่านขณะที่เนี่ยเฉินกำลังกล่าวถามถึงอาการเหม่อลอยอย่างกระทันหันของบิดาแต่มันกลับพบว่าใบหน้าของอีกฝ่ายกลับปรากฏรอยเส้นสีแดงที่ลากยาวบนแก้มขวาของอีกฝ่ายเลือดได้ไหลซึมออกมาจากบาดแผลหยดลงบนพื้นเหลาอาหาร เมื่อจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงเห็นเลือดที่น่าจะมาจากกรังตนที่พื้นตัวมันค่อยๆยกมือขวาสัมผัสที่ใบหน้าแม้จะเป็นเพียงบาดแผลภายนอกที่ไม่ลึกมากนักแต่มือมันกลับสั่นระรัวความสงสัยบางอย่างผุดขึ้นในใจ มันเร่งส่งเสียงปราณกล่าวถามบุตรชายว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นใครลงมือยามที่มันไม่ได้สติหรือไม่แม้เนี่ยเฉินจะรู้สึกประหลาดใจกับคำถามของบิดาแต่มันก็กล่าวตอบไปตามตรงว่าครานี้บิดาสูญเสียสติไปเพียงหนึ่งลมหายใจเท่านั้นและช่วงเวลาสั้นๆไม่มีผู้ใดในชั้นสามของเหลาอาหารที่ขยับตัว ในตาจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงฉายแววหวาดกลัวอย่างไม่ปกปิดเพราะบาดแผลที่เกิดในโลกที่มันคิดว่าเป็นเพียงภาพลวงตากลับมาปรากฏในโลกความเป็นจริงเมื่อครู่เจ้าทำได้เช่นไรกันลี่อินกล่าวถามด้วยความสงสัยเพราะนี้เป็นครั้งแรกที่นางเห็นทักษะนี้ของจูเยเวแม้นางจะเห็นทุกการกระทำที่อีกฝ่ายถูกทรมานแต่สิ่งที่เห็นนั้นคล้ายเป็นภาพที่ไหลเข้ามาในห้วงความคิดอย่างรวดเร็ว มันคือทักษะห้วงจิตวิญญาณศาสตราที่ข้าได้รับมันมาหลังจากที่สามารถก้าวเข้าสู่ความลึกซึ้งศาสตราระดับสิบมันเป็นทักษะที่สามารถดึงเอาจิตวิญญาณของศัตรูเข้ามาภายในพื้นที่จิตวิญญาณของตนผ่านการจ้องมองเนื่องจากเป็นพื้นที่จิตวิญญาณที่ข้าสร้างขึ้นมาทำให้สามารถควบคุมทุกอย่างภายในพื้นที่ได้ตามใจตนแม้กระทั่งเวลาควบคุมเวลาตอนนี้นางจึงพอเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกแปลกๆที่นางได้รับน่าจะเป็นเพราะนางได้รับรู้ถึงเวลาในโลกภายนอกและเวลาในห้วงมิติจิตวิญญาณศาสตราพร้อมกัน คาดไม่ถึงเลยว่าการก้าวเข้าสู่ความลึกซึ้งศาสตราระดับสิบจะทำให้ได้ทักษะที่น่าทึ่งเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆที่จักรพรรดิซังไห่พยายามใช้ทุกวิธีทางแม้จะเป็นวิธีที่ต่ำช้าเพื่อที่จะเข้าสู่ระดับสิบให้ได้ลี่อินที่อยู่ในดวงจิตกล่าวขึ้นมาเมื่อนึกถึงวิธีที่จักรพรรดิซังไห่ใช้ล่อลวงผู้คนเพื่อเพิ่มระดับความลึกซึ้งศาสตราของตนแต่สุดท้ายจักรพรรดิผู้นั้นคงคิดไม่ถึงว่าความลึกซึ้งที่มันเก็บรวบรวมมาถึง สามหมื่น ปีกลับถูกชายหนุ่มผู้นี้ดูดซับเป็นของตนไปทั้งหมด แม้จะเป็นทักษะที่แข็งแกร่งแต่ก็ใช้ได้เพียงทีละคนเท่านั้นและหากอีกฝ่ายมีระดับพลังเหนือกว่าข้ามากเกินไปหรือมีระดับความลึกซึ้งศาสตราถึงขั้นที่เก้าก็น่าจะทำให้ทักษะนี้ไม่มีผลต่ออีกฝ่ายซึ่งจูเยเว่ได้ใช้จักรพรรดิเนี่ยคงหอมีประเมินทักษะของตน ลี่อินที่ได้ฟังลอบสบถอยู่ภายในเพราะตัวตนเช่นที่จูเยเว่กล่าวในพิภพสวรรค์จะมีเกินร้อยคน และหากชายผู้นี้ก้าวสู่ระดับราชันพิภพสวรรค์ไม่ใช่เพียงกวาดตามองทุกคนก็ต้องสยบอยู่แทบเท้าขณะที่จูเยเว่สนทนาภายในดวงจิตกับลี่อินจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงได้เดินเข้ามาหยุดอยู่เบื้องหน้าจูเยเว่มือข้างขวาของมันค่อยๆสัมผัสบริเวณหน้าอกของตนเองที่บริเวณหัวใจสีหน้าของมันเริ่มแสดงความเจ็บปวดเป็นอย่างมากก่อนที่บางสิ่งคล้ายผลึกสีแดงเพลิงจะออกมาจากหน้าอกซึ่งเมื่อมองเข้าไปภายในจะมองเห็นสิ่งคล้ายหัวใจขนาดเล็กเต้นอยู่ในนั้น ท่านพ่อ เหตุใดท่าน สีหน้าของเนี่ยเฉินงุนงงสับสนเป็นอย่างมาก เพราะอยู่ดีอยู่ดีบิดากลับนำสิ่งนั้นออกมา แต่สิ่งที่ทำให้มันตกตะลึงไปยิ่งกว่านั้น คือบิดาค่อยๆคุกเข่าลงข้างหนึ่ง พร้อมมอบสิ่งนั้นให้แก่อีกฝ่าย นายท่านนี้คือแก่นดวงใจของผู้ที่ฝึกฝนทักษะดวงใจผลาญโลกันของตระกูลเนี่ย ซึ่งหากมันถูกทำลายตัวข้าเองก็จะตายลงไปเช่นกัน จักรพรรดิคงหมิงที่ได้คิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ว่าการที่มันยอมจำนนต่อชายหนุ่ม แม้จะเป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีแต่หากไม่สามารถมีชีวิตออกไปจากเหลาอาหาร ศักดิ์ศรีอันใดก็เป็นเพียงพายลม จูเยเว่ได้มองไปยังแก่นดวงใจที่ว่าด้วยความสนใจ และสัมผัสได้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายกล่าวน่าจะเป็นความจริง จูเยเว่พอใจกับการตัดสินใจของอีกฝ่าย จึงได้เก็บสิ่งที่เรียกว่าแก่นดวงใจลงไปในกระเป๋ามิติ ซึ่งนั้นถือเป็นโชคดีของมันคำกล่าวทิ้งท้ายของจูเยเว่แก่จักรพรรดิเนี่ยคงหมิง หาใช้คำขู่แต่อย่างใดเพราะหากชายผู้นี้ป่าวประกาศถึงมรดกที่ว่าถึงเขาจะไม่มีมันแต่คงเป็นเรื่องวุ่นวายต่อตนไม่น้อย มันคงจะสะดวกกว่าถ้าเขาลงมือสังหารมันให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ตอนนี้ไม่เพียงแต่เนี่ยเฉินที่ตกตะลึงว่านชิงหลินเกอหรูเฟิงและผิงอันได้แต่อ้าปากค้างกับท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของจักรพรรดิ ท่าน พอ ท่าน เป็นบ้าไปแล้ว เนี่ยเฉินที่ได้ยินแสดงสีหน้าอัปลักษณ์ถึงขีดสุด ไม่เพียงบิดาที่มีนิสัยหยิ่งทะนง จะคุกเข่าให้อีกฝ่ายเสมือนเป็นข้ารับใช้ อีกทั้งยังมอบแก่นดวงใจที่เป็นดั่งชีวิตของตนให้อีกด้วย ข้าจะอธิบายแก่เจ้าในภายหลัง เนี่ยคงหมิงได้ส่งเสียงปราณอันนิ่งสงบไปให้แก่บุตรชาย ไม่เพียงเท่านั้นเสียงปราณยังได้ถูกส่งไปยังหรูเฟิงและผิงอันที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่าหากเรื่องในวันนี้แพร่กระจายออกไป ตระกูลและดวงดาวที่มันอาศัยจะได้หายสาบสูญภายในข้ามคืนอย่างแน่นอน พวกมันได้แต่ตัวสั่นพยักหน้ารับด้วยความหวาดกลัว ส่วนว่านชิงและผิงอันจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงเพียงมองเพียงชั่วครู่ ทั้งสองได้กลืนน้ำลายลงคออย่างเข้าใจ จูเยเวหาได้สนใจสิ่งที่จักรพรรดิเนี่ยคงหมิงกระทำ เพราะถึงอย่างไรตัวตนเช่นมันก็ต้องหวงแหนใบหน้าถึงที่สุด เมื่อเห็นเรื่องทุกยออย่างจบลงจูเยเวได้กล่าวบางอย่างออกมา สุราจักรพรรดิหยาง ข้าต้องการมันทั้งหมด เมื่อกล่าวจบจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงชะงักเล็กน้อย ก่อนที่พยักหน้ารับมันได้ลงมือทำลายกำแพงปราณที่ปกคลุมชั้นสามเอาไว้ แล้วเรียกเซียวเออร์ให้นำสุราจักรพรรดิหยางทั้งหมดออกมา หีวินซือที่ทราบจากเซียวเออร์ว่าอีกฝ่ายต้องการสุราทั้งหมดจึงเป็นผู้ขึ้นมาด้วยตนเอง ท่านจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงท่านก็ทราบสุราจักรพรรดิหยางเป็นสุราที่ทางเราสามารถผลิตได้ต่อปีจำนวนไม่มากนัก และจักรพรรดิที่กำลังมาถึงล้วนต้องการลิ้มลอง หากท่านเอาไปหมดข้าเกรงว่าจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงได้ถามถึงจำนวนที่อีกฝ่ายสามารถนำมาให้ตน ซึ่งมันสามารถขายให้เพียงสิบกาเท่านั้น ซึ่งนับรวมกับที่เนี่ยเฉินเพิ่งสั่งให้จูเยเว่ดื่มไป จักรพรรดิเนี่ยคงหมิงจึงได้หันไปยังจูเยเว่เมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้ารับมันก็ได้สั่งให้เหวินซือเอาสุราอีกเก้ากาออกมาทันทีพร้อมกับโยนแหวนมิติที่มีหินปราณสวรรค์สองร้อยล้านก้อนให้อีกฝ่าย หีวินซือแสดงสีหน้าประหลาดใจเพราะสุราทั้งหมดกลับเป็นชายหนุ่มที่เป็นศิษย์ของช่างสร้างศาสตราเป็นผู้เก็บลงแหวนมิติของตนไป หรือจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงต้องการสร้างสัมพันธ์กับอีกฝ่ายแต่หีวินซือก็ยังคงงุนงงอยู่ดี เพราะตระกูลเนี่ยเองก็มีช่างสร้างศาสตราราชันระดับต่ำอยู่เช่นกัน จึงไม่น่าจะมีความจำเป็นที่ถึงขั้นต้องเสียเงินถึงสองร้อยล้านหินปราณสวรรค์เพื่อสร้างสัมพันธ์กับอีกฝ่ายที่เป็นศิษย์ช่างสร้างศาสตรา แม้มันจะลอบส่งเสียงปราณกล่าวถามสหาย แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆเช่นเดิม แม้หีวินซือจะยังคงสงสัยแต่ไม่คิดดึงดัน จึงได้กล่าวขอตัวลงไปดูแลแขกที่ด้านล่างอีกครั้ง เมื่อเห็นเหวินซือจากไปจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงจึงเป็นฝ่ายเริ่มเอ่ยปากออกมา เออ ท่าน เรียกข้าว่าจูเยเว คุณชายจูเยเวท่านต้องการไปพักยังตำหนักตระกูลเนี่ยของข้าหรือไม่ตอนที่สองร้อยสามสิบหกแก่นรากจิตวิญญาณ จูเยเวที่ได้ยินคำถามเพียงกล่าวปฏิเสธ เพราะเขาได้เป็นแขกของจักรพรรดิจางจีงอไหอยู่ก่อน จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพักกับอีกฝ่าย จักรพรรดิเนี่ยคงหมิงได้กล่าวถามบางสิ่งที่ตนสงสัยขึ้นมา แล้วท่านเป็นผู้เข้าร่วมประลองในครั้งนี้ด้วยหรือไม่ หลังจากฟังคำตอบจากจูเยเวจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงรู้สึกประหลาดใจเมื่อทราบว่าเมื่อเพียงข้ารับใช้และสตรีคนสนิทที่ร่วมประลอง แต่เมื่อคิดถึงทักษะอันน่าเหลือเชื่อที่แม้แต่จักรพรรดิเช่นมันยังมิอาจต้านทานการประลองที่จะเกิดขึ้นคงไม่อยู่ในสายตาของชายหนุ่ม หลังจากที่จูเยเวได้จากไปพร้อมกับว่านชิงและเกออหลินจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงที่ยังคงอยู่ที่ชั้นสามเหลาอาหารได้หันไปมองยังบุตรชายที่แสดงสีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย เฮ้อเจ้าอาจคิดว่าบิดาของเจ้าเสียสติไปแล้วสินะแต่ข้าบอกได้เพียงว่าชายผู้นี้ไม่ง่ายดายดังที่ตาเห็นท่านพ่อหากมันแข็งแกร่งกว่าท่านจริงพวกเราก็เพียงแจ้งแก่ท่านปู่เพื่อให้ท่านลงมือไม่เห็นจำเป็นที่จะมอบแก่นดวงใจให้แก่มันจักรพรรดิจางจิงงอไหได้ส่ายศีรษะกับความคิดโง่เขลาของบุตรชายก่อนกล่าว หากข้าไม่ส่งแก่นดวงใจให้ชายผู้นั้นและคิดหนีพริบตานั้นข้าคงเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณแม้แต่เจ้าตอนนี้ก็คงสิ้นลมหายใจไปด้วยเช่นกันแน่นอนว่าหากอีกฝ่ายได้สังหารตัวมันคงไม่มีทางปล่อยบุตรชายของตนให้ไปแจ้งข่าวกับตระกูลอย่างแน่นอน เนี่ยเฉินที่ได้ยินในตาเบิกโพลงขึ้นมันรู้สึกไม่เชื่อในคำกล่าวของบิดาว่าชายหนุ่มที่ดูอายุน้อยกว่ามันจะสามารถสังหารตัวตนระดับจักรพรรดิได้ในชั่วพริบตาเพราะถึงแม้จะเป็นจักรพรรดิที่มีระดับสูงกว่า สองถึงสาม ขั้นก็น่าจะใช้ออกไม่น้อยกว่าสามกระบวนท่าเพื่อสังหาร เจ้าไม่เชื่อเช่นนั้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะภายในระยะเวลาไม่เกินร้อยปีข้าคิดว่าชายผู้นี้ต้องขึ้นเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดจักรพรรดิที่อาจเป็นรองเพียงสุดยอดจักรพรรดิผู้นั้นเพียงผู้เดียวดังนั้นเจ้าอย่าได้ล่วงเกินหรือยั่วยุเขาเป็นอันขาดส่วนปู่ของเจ้าข้าจะเป็นผู้กล่าวด้วยตัวเองจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงได้กล่าวกำชับบุตรชายด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อกลุ่มของเกออหลินได้กลับไปยังที่พักภายในหอสมบัติจางจินไห่จูเยเวก็ได้เก็บตัวภายในที่พักเช่นเดียวกับซีซีและเฟยซิ่วเพื่อรอให้ถึงวันงานส่วนและเกออหลินได้เร่งรายงานเรื่องเกิดขึ้นแก่นายของมัน ทำให้จักรพรรดิจางจิงอไห่ที่ได้ยินกลับรู้สึกงุนงงและหวั่นเกรงในเวลาเดียวกันเพราะทั้งสองนั้นอธิบายว่าขณะที่จักรพรรดิเนี่ยคงหมิงคิดลงมือสังหารพวกมันอยู่ดีอยู่ดีได้หยุดมือไม่เพียงเท่านั้นยังมอบแก่นดวงใจที่เปรียบดังชีวิตให้ชายหนุ่ม แต่นั้นหาใช่เพียงสิ่งเดียวที่น่าตกตะลึงเพราะเมื่อทั้งสองได้เริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อค่อยๆประดังเข้าสู่รูหูของมันว่าชายหนุ่มผู้นี้อาจมิใช่เพียงศิษย์ของช่างสัตราแต่เป็นตัวเขานั้นเองที่อาจเป็นช่างสัตราราชันระดับสูงเพราะว่านชิงและเกออหลินทั้งสองยืนยันว่าได้เห็นจูเยเว่สร้างจอกสุราที่สามารถทนความร้อนจากสุราจักรพรรดิอย่างได้เพียงไม่กี่อึดใจ อีกทั้งสตรีที่อยู่ข้างกายยังใช้มวลจากฤกอระดับบรรพจารย์ที่ตัวมันคาดว่าน่าจะจารึกอักขระสวรรค์ที่สูงกว่าระดับราชันขั้นต่ำมิเช่นนั้นตัวตนเช่นจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงคงไม่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา และทักษะที่ชายหนุ่มบ่มเพาะย่อมเป็นทักษะอัคคีที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเผาอีกาทองคำเพราะสามารถทนความร้อนแรงจากสุราจักรพรรดิอย่างได้ทั้งที่ดื่มหมดทั้งการในคราเดียว เมื่อได้ทราบถึงความลึกลับของชายหนุ่มมันก็ได้คาดเดาว่าจูเยเวอาจเป็นผู้ที่ได้รับมรดกอันยิ่งใหญ่จากบรรพกาลเช่นเดียวกับจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงเรื่องราวได้ปะติดปะต่อภายในหัวของมันอย่างรวดเร็วว่าเหตุใดจักรพรรดิผู้นั้นถึงได้คิดลงมือสังหารทุกคนในตอนแรกซึ่งหากมันทราบเรื่องนี้ก่อนหน้าตัวมันคงแสดงความโลภโดยคิดแย่งชิงมรดกจากอีกฝ่ายเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับจักรพรรดิเนี่ยคงหมิงได้ทำความโลภภายในจิตใจของมันถูกกลบฝังลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะหันไปกล่าวแก่เกออหลินเพื่อกำชับให้ดูแลจูเยเวให้ดียิ่งกว่าเดิมและหากเขาต้องการสิ่งใดให้ตอบตกลงในทันทีโดยไม่ต้องถามมันก่อน วันต่อมาจากพรรอรอดีจังจีงอไห่ได้เชิญจูเยเวร่วมมื้ออาหารด้วยกันเพื่อสร้างความสนิทสนมกับชายหนุ่มหัวข้อสนทนาได้ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนมาถึงเรื่องของรางวัลสำหรับผู้ที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสาม ซึ่งนอกจากหินปราณสวรรค์นับพันล้านก้อนสัตราราชันระดับกลางโอสถราชันระดับกลางนับร้อยเม็ดยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลี่อินอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงแทรกขึ้นมาในดวงจิต แก่นรากจิตวิญญาณจูเยเวที่สงสัยจึงได้กล่าวถามออกไปจึงได้ทราบว่ามันคือสิ่งที่ทำให้ผู้ที่มีเพียงร่างจิตวิญญาณสามารถสร้างกายหยาบของตนได้ทันทีซึ่งแก่นรากจิตวิญญาณเป็นสมบัติสวรรค์ที่หายากและเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก เพราะแม้แต่ตัวตนระดับจักรพรรดิยังต้องการครอบครอง เพราะหากพวกมันพ่ายแพ้ในการต่อสู้จนเหลือเพียงจิตวิญญาณ ก็ไม่จำเป็นต้องรอนานหลายสิบปี เพื่อสร้างกายหยาบของมันขึ้นมาใหม่ ซึ่งลี่อินแม้จะได้พลังกลับคืนมาจนอยู่เหนือขั้นจิตวิญญาณอมตะ แต่กายหยาบของนางก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างเช่นปกติ ทำให้นางไม่คิดแยกออกจากดวงจิตของจูเยเวในตอนนี้ แม้จูเยเวจะยกเลิกสัญญาเชื่อมโยงจิตวิญญาณของนางแล้วก็ตาม แต่หากมีแก่นรากจิตวิญญาณก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะนางสามารถสร้างกายหยาบขึ้นมาได้ทันที จูเยเวจึงได้ลองถามถึงแก่นรากจิตวิญญาณกับจักรพรรดิจางจิงอไห่ ซึ่งอีกฝ่ายได้บอกว่าสิ่งดังกล่าวไม่ได้ปรากฏในพิภพสวรรค์อย่างยาวนาน ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เป็นจักรพรรดิของเผ่ามังกรเทพมังกรที่มีโชค ได้พบเจอกับแก่นรากจิตวิญญาณถึงหอกรักในคราเดียว จึงได้มอบครึ่งหนึ่งให้เป็นของรางวัลในการประลอง จักรพรรดิเผ่าเทพมังกรที่ว่าใจดีถึงเพียงนั้น จูเยว่าดอกล่าวออกไปด้วยความสงสัยไม่ได้ แต่จักรพรรดิจางจิงอไห่ได้ยิ้มเล็กน้อยก่อนกล่าว ใจดีเปล่าเลยคุณชายจูเยเวอาจไม่ทราบว่าการประลองแทบทุกครั้งอันดับหนึ่งถึงสามล้วนถูกจับจองโดยอัจฉริยะของเผ่าเทพมังกรมาโดยตลอดการที่จักรพรรดิเทพมังกรมอบมันเป็นของรางวัลก็เป็นการกล่าวเป็นในว่าอันดับดังกล่าวจะเป็นคนของตนทั้งหมดที่ครอบครองจูเยเวได้แสดงสีหน้าสนใจเรื่องดังกล่าวทำให้จักรพรรดิจางจิงอไห่กล่าวขึ้นมาต่อ ท่านอาจทราบถึงตัวตนอย่างเช่นสี่สุดยอดจักรพรรดิที่เป็นดังตัวตนแข็งแกร่งที่สุดในพิภพสวรรค์แต่ความจริงแล้วหากไม่มีข้อกำหนดที่ว่าหนึ่งเผ่าพันธุ์หรือดวงดาวไม่สามารถมีสุดยอดจักรพรรดิได้เกินหนึ่งคนไม่แน่ว่าสี่สุดยอดจักรพรรดิทั้งหมดอาจมีเพียงแค่เผ่าพันธุ์เทพมังกรตอนที่สองร้อยสามสิบเจ็ดคำขอร้องก่อนการประลอง จักรพรรดิจางจิงงอไห่ที่เห็นท่าทีประหลาดใจของชายหนุ่มจึงได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้ง ท่านอาจคิดว่าข้ากล่าวเกินไปแต่สิ่งที่ข้ากล่าวนับว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดเผ่าเทพมังกรมีความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดาติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดโดยเฉพาะหนึ่งสี่สุดยอดจักรพรรดิคนปัจจุบันเทียนจินหลงที่ได้ผ่านการผสานจิตวิญญาณกับเทพมังกรซึ่งในอดีตยามที่จักรพรรดิผู้นี้มีระดับพลังเพียงจิตวิญญาณอมตะขั้นที่หนึ่งสามารถเอาชนะจักรพรรดิพิภพสวรรค์ขั้นที่หนึ่งที่มายั่วยุได้ภายในสามกระบวนท่าเท่านั้นเป็นตำนานที่สร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคนมาจนถึงปัจจุบันสิ้นคำของจักรพรรดิจางจิงงอไห่เสียงลี่อินได้กล่าวเสริมขึ้นมาภายในดวงจิต สิ่งที่มันกล่าวล้วนเป็นความจริงมารดาข้าเคยกล่าวว่าจักรพรรดิมังกรผู้นั้นมีความคิดที่ว่าสิ่งอื่นนอกจากเผ่าเทพมังกรล้วนเป็นเพียงขยะไร้ค่าซึ่งหากมันต้องการปกครองพิภพสวรรค์ในปัจจุบันเพียงผู้เดียวตัวมันย่อมสามารถกระทำแต่มันเกรงว่าการทำเช่นนั้นจะเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายเพราะจะทำให้ไม่มีอัจฉริยะที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์อื่นถือกำเนิดมาเป็นหินลับมีดให้เผ่าพันธุ์ตนจูเยเวที่ได้ยินอดไม่ได้ที่จะคิดว่าจักรพรรดิมังกรผู้นี้ช่างหยิ่งยโสและมั่นใจในตนเองยิ่งนักแต่เขากลับรู้สึกสงสัยบางอย่าง เจ้าว่าในปัจจุบันเช่นนั้นในอดีตมีผู้ที่สามารถต่อกรกับเผ่าเทพมังกรได้ถูกต้องในอดีตเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดตามบันทึกพิภพสวรรค์มีเพียงสองเผ่าที่ได้รับความคุ้มครองจากจิตวิญญาณเทพหนึ่งในนั้นก็คือเผ่าเทพมังกรอย่างที่เจ้าทราบส่วนอีกเผ่าหนึ่งนั้นหลังจากเกิดความขัดแย้งภายในเมื่อหนึ่งแสนปีก่อนจักรพรรดิที่ผสานจิตวิญญาณเทพได้ถูกคนสนิทลอบสังหารสายเลือดผู้สืบทอดได้สาบสูญเผ่าพันธุ์นั้นจึงได้อ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะขาดผู้นำจนในที่สุดก็ไม่มีผู้ใดจดจำหรือกล่าวถึงแต่หลังจากที่ลี่อินกล่าวจบเพียงเล็กน้อยนางคล้ายคิดถึงบางสิ่งขึ้นมาได้จึงได้เอ่ยขึ้นมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงบางเบา น่าเสียดายหากนางยังอยู่บางทีจูเยเวที่ได้ยินเสียงพึมพำของลี่อินจึงคิดกล่าวถามแต่จักรพรรดิจางจิงงอไห่ที่เห็นสีหน้าครุ่นคิดของจูเยเวจึงได้กล่าวแทรกขึ้นมา คุณชายจูเยเวบางทีข้าอาจจะพูดให้ท่านกังวลเกินไปความแข็งที่ข้ากล่าวถึงก็เป็นตัวจักรพรรดิมังกรที่ผสานกับจิตวิญญาณเทพเท่านั้นส่วนอัจฉริยะคนอื่นของเผ่าเทพมังกรแม้จะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่มีทางเทียบเท่าจักรพรรดิเทียนจินหลงในอดีตจูเยเวพยักหน้ารับคำกล่าวของจักรพรรดิจางจิงงอไห่แต่ลี่อินเองก็ได้เอ่ยขึ้นมาในดวงจิตอีกครั้ง แต่เจ้าก็ได้ยินแล้วว่าหากไม่ติดหนึ่งในสามจะไม่มีโอกาสได้แก่นรากจิตวิญญาณ เจ้าจะลงประลองด้วยตนเองหรือไม่ หากเจ้าไปขอสิทธิ์จากตระกูลเนี่ยข้าว่า พวกมันต้องรีบยกให้เจ้าทันทีอย่างแน่นอน แต่จูเยเว่ได้ตอบปฏิเสธนางกลับไป เพราะเขามาที่นี้ด้วยเหตุผลอื่น ข้าคิดว่าเรื่องนี้บางทีอาจฝากความหวังไว้ที่ซีซีได้ หรือหากไม่เป็นไปอย่างที่คิดข้าจะเข้าไปทำการแลกเปลี่ยนกับผู้ที่ได้แก่นรากจิตวิญญาณโดยตรงเมื่อจบการประลอง หลังจากมื้ออาหารของจักรพรรดิจางจีงอไหจบลง ทุกคนต่างแยกย้ายไปยังห้องพักของตน แต่ร่างของเฟยซิ่วกลับมาปรากฏเบื้องหน้าประตูห้องของจูเยเว่จูเยเว่ที่สัมผัสได้จึงกล่าวให้มันเข้ามาภายใน นายน้อยข้ามีเรื่องต้องการให้ท่านช่วย เฟยซิ่วที่เดินเข้ามาในห้องได้กล่าวออกมาอย่างไม่อ้อมค้อม จูเยเว่แสดงท่าทางประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าที่สามารถควบคุมโลกอสูรยังมีสิ่งใดต้องกังวล เป็นเพราะระหว่างมื้ออาหารวันนี้เฟยซิ่วได้ยินถึงความสามารถของอัจฉริยะที่อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ขึ้นไปในลำดับดาราสวรรค์จากปากของจักรพรรดิจางจีงอไหว่าตัวตนเหล่านี้ล้วนมีทักษะที่น่าทึ่งศาสตราชุดป้องกันที่แข็งแกร่งอีกทั้งพรสวรรค์ที่สามารถสู้ข้ามระดับได้หลายขั้นแม้พวกมันจะยังไม่เข้าสู่ระดับจักรพรรดิแต่ทุกคนล้วนรับมือกับระดับจักรพรรดิพิภพสวรรค์ได้ทำให้มันคิดว่าโลกอสูรที่มันครอบครองอาจไม่เพียงพอที่จะเอาชนะคนเหล่านี้ แล้วเจ้าต้องการให้ข้าช่วยสิ่งใดจูเยเว่กล่าวถามออกมาอย่างสบายๆเพราะข้ารับใช้ผู้นี้ได้ติดตามตนมาอย่างยาวนานและไม่ค่อยที่จะเอ่ยปากขอสิ่งใดกับตน เฟยซิ่วยิ้มกว้างจนปากฉีกแทบถึงใบหูเพราะการที่นายน้อยกล่าวออกมาเช่นนี้ย่อมไม่ปฏิเสธคำขอของตนอย่างแน่นอนมันจึงได้กล่าวความต้องการของตนออกมาทั้งหมด แต่เมื่อจูเยเว่ได้ยินคำขอทั้งหมดของอีกฝ่ายมุมปากของจูเยเว่ได้กระตุกขึ้นมาอย่างไม่สามารถควบคุมแต่เขาก็ทำเพียงถอนหายใจออกมาเพราะการทำตามความต้องการของเฟยซิ่วก็อาจเป็นหนทางหนึ่งที่จะเพิ่มโอกาสให้เขาได้รับแก่นรากจิตวิญญาณมา ข้าจะพยายามเท่าที่สามารถทำได้ก็แล้วกันจูเยเว่ได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเฟยซิ่วที่นำโลกอสูรออกมาก่อนที่ร่างทั้งสองจะหายเข้าไปในโลกอสูร สองวันผ่านไปในเช้าวันประลองจักรพรรดิจางจีงอไหได้เป็นผู้นำจูเยเวและคนทั้งหมดไปยังสนามแข่งขันซึ่งระหว่างทางจูเยเวได้เห็นผู้คนจำนวนมหาศาลได้หลั่งไหลไปยังใจกลางเมืองอย่างพร้อมเพรียงเมื่อถึงด้านหน้าทางเข้าได้มีช่องทางเข้าสามช่องทางที่แยกออกจากกัน ซึ่งช่องทางแรกมีผู้คนจำนวนมากกำลังทยอยเดินเข้าไปช่องทางที่สองจูเยเวคาดว่าเป็นช่องทางสำหรับผู้เข้าร่วมการประลองเพราะแต่ละคนล้วนแสดงป้ายสิทธิการประลองก่อนเข้าไปส่วนช่องทางจูเยเวคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นทางเดินพิเศษสำหรับจักรพรรดิและผู้ติดตามเพราะแต่ละกลุ่มที่เดินเข้าไปล้วนมีตัวตนระดับจักรพรรดิพิภพสวรรค์อยู่ด้วยหนึ่งคน จักรพรรดิจางจิงงอไหได้ไปยังซีซีและเฟยซิ่วที่ตอนนี้แสดงสีหน้าตื่นเต้นอย่างไม่ปกปิด คุณหนูซีซีท่านเฟยซิ่วพวกท่านรอเข้าไปยังพื้นที่สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันพร้อมกับศิษย์ข้าว่านชิงก็แล้วกันส่วนข้าจะเข้าไปยังที่นั่งผู้ชมกับคุณชายจูเยเวก่อนทั้งสามได้พยักหน้ารับแต่ก่อนที่ร่างของจูเยเวและจักรพรรดิจางจิงงอไหจะเดินไปเฟยซิ่วได้กล่าวบางสิ่งออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นายน้อยข้าไม่มีทางทำให้ความพยายามของท่านต้องสูญเปล่าการประลองครั้งนี้ข้าจะเอาอันดับหนึ่งมาให้ได้สีหน้าของจักรพรรดิจางจิงงอไหและว่านชิงกลายเป็นพูดไม่ออกเพราะชายผู้นี้กับกล่าวเช่นนั้นออกมาท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่จูเยเวหาได้แสดงสีหน้าใดๆเพียงพยักหน้ารับคำของอีกฝ่ายเท่านั้น ซึ่งก็อย่างที่จักรพรรดิจางจิงงอไหคาดเสียงของเฟยซิ่วได้ทำให้ผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเกือบทั้งหมดหันมามองซึ่งเมื่อคนทั้งหมดได้เห็นโฉมหน้าผู้กล่าวที่เป็นชายตัวใหญ่หน้าตาธรรมดาที่ไม่มีอันใดพิเศษพวกมันจึงทำเพียงมองอย่างดูถูกและไม่ใส่ใจยกเว้นชายผู้หนึ่งที่เป็นผู้เข้าร่วมประลองที่กำลังต่อแถวอยู่เบื้องหน้า อันดับหนึ่งเจ้าคิดว่าอันดับหนึ่งของการประลองเจ้าพิภพสวรรค์เป็นดั่งการเดินชมสวนดอกไม้หลังบ้านเจ้า หากรอบแรกเจ้ามีโอกาสได้เจอข้าข้าจะทำให้เจ้ารับรู้ว่าสิ่งที่เจ้าวาดฝันนั้นอยู่ไกลเพียงใดผู้เข้าร่วมประลองที่อยู่หลังชายผู้นั้นนับสิบได้พยักหน้าพร้อมแสดงรอยยิ้มสมเพชกับวาจาโอ้อวดว่าจะเอาอันดับหนึ่งที่ชายบ้านนนออกผู้นี้กล่าวออกมา ตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด การคัดเลือกรอบแรก ดูเหมือนชายผู้นั้นน่าจะลำบากแล้วละ ที่ทำให้คนจากเผ่าอสูรสังหารไม่พอใจ เผ่าอสูรร้ายที่บ้าคลั่งที่ว่ากันว่าฝึกฝนทักษะด้วยการดื่มกินเลือดอสูรนั้นหรือ ถูกต้องเจ้าเห็นผู้ที่เผชิญหน้ากับชายร่างใหญ่ผู้นั้นหรือไม่ นั่นคือเฮยหลินรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าอสูรสังหาร แม้เขาจะไม่ติดหนึ่งในร้อยของลำดับดาราสวรรค์ แต่ถ้าในห้าร้อยอันดับแล้วละก็เขาก็อยู่ถึงอันดับที่สองร้อยเจ็ดเลยทีเดียว แต่ขณะที่ฝูงชนกำลังกล่าวเฟยซิ่วที่ได้ยินได้กล่าวพึมพำออกมา ฝึกฝนวิชาอสูร รอยยิ้มที่มุมปากได้ถูกยกขึ้นอย่างช้าๆมันค่อยหันไปจ้องมองยังกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหน้า ในตาของมันได้เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เป็นในตาของร่างราชันอสูรซึ่งตอนนี้เฟยซิ่วสามารถควบคุมให้สามารถแปรเปลี่ยนร่างเฉพาะส่วนได้แล้ว เฮยหลินและคนจากเผ่าอสูรสังหารอยู่ดีอยู่ดีก็แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป จากรอยยิ้มกลายเป็นสีหน้าซีดเผือด พร้อมร่างกายที่สั่นเทาอย่างไม่สามารถควบคุม เลือดในร่างที่ปกติเดือดพล่านจากความดุร้ายของสัตว์อสูรที่มันดื่มกลิ่น ตอนนี้กลับร้องเตือนดุจลูกแมวน้อยที่หวาดกลัว เมื่อเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายเฟยซิ่วได้แสยะยิ้มออกมา แล้วจึงหันไปกล่าวลาจูเยเว่เพื่อเข้าไปภายในพื้นที่ประลอง ซึ่งระหว่างที่เฟยซิ่วเดินเข้าไป กลุ่มคนจากเผ่าอสูรสังหารได้แหวกออกเป็นทั้งสองข้างพร้อมก้มมองต่ำ ทำตัวราวกับเป็นข้ารับใช้ของอีกฝ่าย สีหน้าผู้คนที่เคยดูแคลนต่างตกตะลึงในสิ่งที่เห็น เพราะจากที่พวกมันเคยได้ยินมาเผ่าอสูรสังหารแม้จะเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าพวกมัน ก็สามารถพุ่งเข้าใส่อย่างไม่กลัวตาย ซีซีที่เห็นเพียงส่ายศีรษะอย่างเอือมระอาก่อนจะเดินตามเข้าไป ส่วนว่านชิงแม้จะรู้ว่าข้ารับใช้ผู้นี้ไม่ธรรมดา แต่ก็ไม่นึกว่าจะถึงขั้นนี้ เพราะหากเทียบตัวมันกับเฮยหลินจากเผ่าอสูรสังหาร เรียกได้ว่าตัวมันนั้นยังห่างชั้นอยู่มาก หลังจากจูเยเว่และกลุ่มคอยเฟยซิ่วได้เข้าไปภายในสนามแข่งขัน เผ่าอสูรสังหารของเฮยหลินจึงเริ่มสามารถควบคุมตนเองได้อีกครั้ง ซึ่งสามารถเห็นแววตาที่อยากเชื่อของเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ แต่พวกมันไม่คิดกล่าวสิ่งใดเพราะตอนนี้พวกมันรู้สึกอับอายอย่างที่สุด ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายที่จ้องมองมา พวกมันจึงแสดงป้ายสิทธิ์เข้าร่วมก่อนจะเร่งเข้าไปภายในอย่างรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์ของเผ่าอสูรสังหารเกิดขึ้นได้ไม่นาน ได้มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งหากจูเยเว่ยังอยู่สามารถจดจำผู้นำกลุ่มได้ทันที พวกเจ้าทั้งหมดเข้าไปเตรียมตัวยังพื้นที่แข่งขันในรอบแรกเป็นจักรพรรดิเซี่ยฟงได้กล่าวไปยังศิษย์สืบทอดทั้งเจ็ดคน หลังจากได้ยินคำกล่าวมีเพียงหลิงอี้เท่านั้นที่เดินตรงไปยังทางเข้าพร้อมแสดงป้ายสิทธิ์ก่อนจะเข้าภายในทันทีโดยไม่หันกลับมามอง ศิษย์ของท่านจักรพรรดิดูเหมือนจะหยิ่งทะนงตนเกินไปหรือไม่ เทพศาสตราลำดับสี่ฟู่หมิงได้กล่าวออกมาท่ามกลางเทพศาสตราทั้งหกและจักรพรรดิเซี่ยฟง เพราะชายหนุ่มผู้นี้ตลอดการเดินทางแสดงตัวตนสูงส่งราวจักรพรรดิที่แม้แต่อาจารย์ของมันยังไม่อยู่ในสายตา อัจฉริยะย่อมมีบ้างที่จะยิ่งทะนง แต่หลังจากวันนี้ผ่านไปเมื่อเขารู้จักคำว่าพ่ายแพ้เขาจะค่อยๆปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเอง เทพศาสตราลำดับหนึ่งที่ดูมีความสุขุมมากกว่าใครได้กล่าวขึ้นมา แต่จักรพรรดิเซี่ยฟงเพียงยิ้มเล็กน้อย หาได้กล่าวสิ่งใดเพราะคนพวกนี้หาได้ทราบว่าหลิงอี้คือจักรพรรดิกระบี่กลับชาติมาเกิดใหม่เช่นที่ตัวมันทราบ เสียดายที่แผลในใจของเทพศาสตราหุ้ยทำให้เขาไม่รับศิษย์ท่านจักรพรรดิจึงให้ทำหน้าที่ดูแลดาวศาสตราแทนตน ฮือฮือฮือเทพศาสตราหุ้ยช่างแตกต่างจากใครบางคนในนี้เหลือเกิน เพียงไม่นานก็ลืมศิษย์ของตนที่เพิ่งตาย และยินยอมรับศิษย์คนใหม่อย่างรวดเร็วอะต้องขอโทษด้วยข้าลืมไปว่านางเป็นน้องสาวของท่านคงไม่นับว่าเป็นศิษย์คนหนึ่งสินะ แต่ข้าหวังว่านางคงไม่ด่วนตามศิษย์ของท่านไปอีกคน เป็นฟู่หมิงที่ได้กล่าวพร้อมเบนสายตาไปยังเทพศาสตราอันดับห้าเหวินหลิง คำพูดของชายวัยกลางคนผู้นี้ทำให้สายตาของเหวินหลิงกลายเป็นคมกริบและเย็นชาอย่างที่สุด เพราะศิษย์ของมันได้ลงมือสังหารศิษย์นาง และเหตุผลเพียงเพราะว่าตัวนางปฏิเสธที่จะรับรักมัน มันจึงขี่ยอดอแค้นวางแผนประลองระหว่างศิษย์แม้ทั้งสองจะมีระดับใกล้เคียงแต่ศิษย์ของนางคิดว่าเป็นเพียงการประลองชี้แนะจึงลงมือด้วยความประมาททำให้พลาดท่าเสียทีอีกฝ่ายที่มุ่งหมายเอาชีวิตซึ่งน่าเสียดายที่ในตอนนั้นศิษย์ของนางขาดอีกเพียงก้าวเดียวจะเข้าสู่ระดับจิตวิญญาณอมตะ ทำให้ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งซึ่งหากไม่มีกฎที่ว่าเทพศาสตราคนใดลงมือสังหารเทพศาสตราคนอื่นด้วยเหตุผลไม่เพียงพอจักรพรรดิสามารถลงมือสังหารเทพศาสตราผู้นั้นได้ทันทีนางคงพุ่งไปลงมือประหัตประหารกับอีกฝ่ายอย่างไม่ลังเลเพราะในอดีตการขัดแย้งระหว่างเทพศาสตราด้วยกันทำให้ดวงดาวที่ตกต่ำอยู่แล้วจากการสูญเสียอัจฉริยะจำนวนมากยิ่งตกต่ำเร็วขึ้นอีกทั้งหากมันไม่ตายและเป็นนางที่พลาดท่าน้องสาวเพียงคนเดียวของนางต้องถูกชายบัดซบนี่ล่วงเกินอย่างแน่นอน ข้าก็หวังว่าศิษย์ท่านจะไม่ด่วนตามศิษย์ข้าเร็วเกินไปนักหีวินหลิงได้กล่าวได้น้ำเสียงเย็นเยือกท่านเทพศาสตราเหวินไม่ต้องกังวลข้านั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดีและหากข้ามีโอกาสได้เจอแม่นางหลิงเยี่ยข้าจะออมมือไว้ไมตรีอย่างแน่นอนเป็นผู้เฉินที่เป็นศิษย์ของเทพศาสตราผู้เป็นผู้กล่าวขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มแม้มันจะกล่าวออกมาอย่างสุภาพบุรุษแต่หนิงเยี่ยสัมผัสได้ถึงเจตนาชั่วร้ายของอีกฝ่ายแต่นางเองก็หาได้แสดงอาการใดๆออกมาเพราะหลังจากเหตุการณ์ที่เกือบสูญเสียชีวิตในสุสานราชันได้ทำให้จิตใจของนางแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก ข้าเองก็หวังเป็นอย่างมากที่จะได้เจอคุณชายฟู่เฉินในการประลองคำตอบราบเรียบที่ไร้ซึ่งความหวั่นเกรงใดๆของสตรีเบื้องหน้าได้ทำให้ฟู่เฉินประหลาดใจเล็กน้อย หีวินหลิงที่เห็นน้องสาวตนควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีอารมณ์นางจึงค่อยๆเย็นลง แม้เทพศาสตราคนอื่นจะทราบถึงความไม่พอใจของทั้งสองแต่ก็ทำเพียงแกล้งมองไม่เห็นเพราะการที่พวกมันเข้าข้างใครก็หมายถึงเป็นศัตรูกับอีกฝ่ายซึ่งหาได้มีประโยชน์อันใดต่อพวกมัน จักรพรรดิเซี่ยฟงที่ไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายได้กล่าวตัดบทให้ศิษย์สืบทอดที่เหลือเข้าไปยังพื้นที่ประลองเพื่อเตรียมตัวแล้วจึงนำพาคนของตนไปยังช่องทางพิเศษสำหรับตัวตนระดับจักรพรรดิ ตอนนี้ภายในพื้นที่พิเศษจักรพรรดิจางจิงอไหที่กำลังเดินนำหน้าจูเยเวได้กล่าวแนะนำพื้นที่นั่งชมการประลองของจักรพรรดิที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของพื้นที่สนามประลองเป็นห้องที่ถูกจัดแบ่งสัดส่วนซึ่งจักรพรรดิแต่ละคนจะได้รับป้ายหมายเลขห้องพร้อมกับป้ายสิทธิ์เข้าร่วมประลองจักรพรรดิจางจิงอไหได้กล่าวเสริมอีกว่าหมายเลขห้องยังแสดงถึงอำนาจของจักรพรรดิที่มีซึ่งหมายเลขหนึ่งหมายถึงจักรพรรดิที่มีอำนาจมากที่สุดในพิภพสวรรค์รองจากตัวตนสี่สุดยอดจักรพรรดิที่มีที่นั่งพิเศษอันโดดเด่นอยู่ทางทิศเหนือของสนาม เมื่อถึงหน้าห้องหมายเลขสี่หนึ่งเก้าจูเยเวได้เห็นห้องที่ถูกตกแต่งภายในอย่างดีพร้อมที่นั่งหรูหราอีกทั้งเมื่อมองออกไปที่สนามประลองสามารถมองเห็นครอบคลุมทั้งสนามทำให้จูเยเวเห็นว่าในส่วนของที่นั่งทางทิศตะวันตกและทิศใต้เป็นที่นั่งของผู้เข้าชมธรรมดา หลังจากทั้งสองนั่งลงจูเยเวได้กล่าวถามเกี่ยวกับการประลองซึ่งจักรพรรดิจางจิงอไหได้กล่าวออกมาว่าการประลองรอบแรกนั้นมีเพียงผู้ที่อยู่นอกลำดับดาราสวรรค์ส่วนผู้ที่อยู่ในลำดับจะได้รับสิทธิ์ที่จะเข้าไปรอยังรอบต่อไปทันทีทำให้ตอนนี้จักรพรรดิและอัจฉริยะในลำดับดาราสวรรค์จึงยังไม่ปรากฏตัวเพราะไม่ต้องการเสียเวลาดูการประลองในรอบแรก ดวงดาวที่มีจักรพรรดิปกครองมีมากถึงห้าร้อยดวงเช่นนั้นผู้เข้าร่วมในรอบแรกมีเท่าใดกันผู้เข้าร่วมทั้งหมดเท่าที่ข้าทราบมามีมากกว่า สามพัน คนและการแข่งขันรอบแรกจะคัดให้เหลือเพียงหนึ่งร้อยคนเท่านั้นเมื่อรวมกับร้อยลำดับดาราสวรรค์ก็จะทำให้มีผู้เข้ารอบสองจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยคนจูเยเวรู้สึกสนใจการทดสอบรอบแรกขึ้นมาว่าจะทำเช่นไรที่จะคัดคนจำนวนมากกว่า สามพัน ให้เหลือเพียงหนึ่งร้อยในคราเดียว ดูเหมือนการทดสอบของผู้เข้าร่วมประลองรอบแรกจะเริ่มขึ้นแล้วจักรพรรดิคงหมิงได้กล่าวออกมาพร้อมกับที่ผู้เข้าร่วมประลองทั้งหมดเริ่มเดินมายังพื้นที่สนามประลองซึ่งพื้นที่ด้านล่างกว้างใหญ่เป็นอย่างมากทำให้คนทั้งหมด สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนเท่าที่จูเยเวสัมผัสไม่ดูว่ายืนกันแออัดแต่อย่างใด การแข่งขันรอบที่หนึ่งจะเริ่มขึ้นณบัดนี้พวกเจ้าทั้งหมดขึ้นไปยังลานประลองผู้ดูแลการแข่งขันได้ชี้ไปยังลานประลองลานหนึ่งที่ดูแปลกประหลาดกว่าลานประลองลานอื่นๆที่มีนับสิบ เพราะลานประลองที่ผู้ดูแลให้ขึ้นไปนั้นมีขนาดใหญ่กว่าปกติซึ่งสามารถรองรับคนทั้งหมดได้อย่างสบายๆ อีกทั้งยังมีเสาขนาดใหญ่สี่ต้นที่มุมของลานประลอง ดูเหมือนจะเป็นเสาที่ฝังค่ายกลบางอย่างเอาไว้ภายในท่านทราบข้าพอมีความรู้ด้านค่ายกลอยู่เล็กน้อยจักรพรรดิจางจิงอไหรู้สึกทึ่งกับความสามารถของชายหนุ่มที่ไม่เพียงมีแต่ด้านการสร้างศาสตราแม้แต่ความรู้ด้านค่ายกลอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะไม่ต่ำกว่า แต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยผู้ดูแลการแข่งขันได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้ง การคัดเลือกในรอบแรกพวกเจ้าจะถูกส่งไปยังพื้นที่ปิดตายที่กว้างมากถึงหมื่นลี้และพวกเจ้าจะทำวิธีการใดก็ได้เพื่อแย่งชิงป้ายสิทธิ์ของอีกฝ่ายเมื่อสามารถรวบรวมได้ครบสามสิบอันคนผู้นั้นจะถูกขับออกมาภายนอกและเป็นผู้ผ่านเข้าไปยังรอบต่อไปลำดับขั้นภายในดาวศาสตราสวรรค์จักรพรรดิเซี่ยฟงเทพศาสตราลำดับหนึ่งเทพศาสตราลำดับสองหุยเทพศาสตราลำดับสามเทพศาสตราลำดับสี่ฟู่หมิงเทพศาสตราลำดับห้าเหวินหลิงเทพศาสตราลำดับหกเทพศาสตราลำดับเจ็ดตอนที่สองร้อยสามสิบเก้ากฎการแข่งขันเมื่อสิ้นคำกล่าวผู้ดูแลการประลองได้กระตุ้นทำการกระตุ้นค่ายกลหินปราณสวรรค์จำนวนมากได้ล่องลอยออกมาจากแหวนมิติซึ่งจูเยเวสัมผัสได้ว่ามันมากถึง หนึ่งพัน ล้านก้อนผู้คนที่เฝ้าชมอยู่ในสนามประลองต่างมองไปยังหินปราณเหล่านั้นด้วยความรู้สึกตื่นเต้นเพราะการจะเห็นการทำงานของค่ายกลที่ใช้หินปราณมากมายระดับนี้ย่อมพบเจอได้ยากเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเห็นท่าทีประหลาดใจของจูเยเวจักรพรรดิจางจิงงอไหได้กล่าวอธิบายออกมา สิ่งที่ท่านเห็นคือค่ายกลผ่านมิติซึ่งการที่จะเปิดใช้งานมันขึ้นมาได้ต้องใช้พลังงานบริสุทธิ์จากหินปราณจำนวนมหาศาลเพื่อกระตุ้นค่ายกลให้ทำงานและพื้นที่ปลายทางของมิติเป็นพื้นที่ที่ผู้เชี่ยวชาญค่ายกลได้จัดเตรียมไว้เป็นพิเศษหลังจากค่ายกลผ่านมิติทำงานผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดต่างสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดของการเดินทางข้ามมิติที่คล้ายกับการลอดผ่านอุโมงค์เสมือนอยู่ในห้วงจักรวาลซึ่งเป็นเวลาไม่ถึงสิบลมหายใจทุกคนก็ได้เห็นแสงที่ปลายทางออก เมื่อลอดผ่านปลายอุโมงค์แสงสว่างเจิดจ้าได้ทำให้สายตาของทุกคนพร่ามัวหลังจากที่ปรับสายตาได้ผู้เข้าร่วมแข่งขันเริ่มสังเกตเห็นว่าผู้คนจำนวนมากรอบตัวได้หายไปพริบตาต่อมาแหวนมิติของทุกคนเริ่มสั่นไหวก่อนที่ป้ายสิทธิ์ที่มันเก็บเอาไว้ภายในจะเด้งออกมาภายนอกด้วยตัวเอง เสียงที่คุ้นหูของผู้ที่ส่งพวกมันเข้ามาด้วยค่ายกลผ่านมิติได้ดังขึ้นอีกครั้ง กฎภายในพื้นที่แห่งนั้นพวกเจ้าจะไม่สามารถที่เหาะเหินเดินอากาศได้อีกทั้งสัมผัสปราณของพวกเจ้าจะใช้ได้เพียงระยะหนึ่งลี้เท่านั้นและอย่างที่เจ้าเห็นแผ่นป้ายสิทธิ์นั่นพวกเจ้าไม่สามารถเก็บมันไว้ภายในแหวนมิติได้ผู้เข้าร่วมแข่งขันที่ได้ยินได้ลองส่งพลังปราณเพื่อบินและแผ่สัมผัสปราณออกไปเพื่อตรวจสอบกลับไม่สามารถกระทำอย่างที่เสียงนั้นกล่าวทุกคนต่างย่นคิ้วด้วยความรู้สึกไม่พอใจเพราะพื้นที่กว้างใหญ่ถึงหมื่นลี้การที่จะหาคนเพียง สามพัน คนย่อมยากเป็นอย่างมาก พวกเจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปป้ายสิทธิ์ที่พวกเจ้าถืออยู่นั้นเพียงพวกเจ้าส่งพลังปราณเข้าไปจะสามารถเปิดใช้ค่ายกลเพื่อตามมาหาป้ายสิทธิ์อื่นๆที่อยู่ในระยะร้อยลี้ได้ดังนั้นการที่คิดซ่อนมันเอาไว้โดยไม่พกติดตัวมีแต่จะทำให้พวกเจ้าเสียมันไปให้ผู้อื่นอย่างโง่เขลาซึ่งกฎการแข่งขันนี้จะทำให้การต่อสู้ตื่นเต้นมากขึ้นเพราะพวกเจ้าทุกคนจะไม่มีทางทราบเลยว่าในระยะหนึ่งลี้ศัตรูของเจ้ามีระดับพลังเท่าใดน่าตื่นเต้นดีใช่ไหมละบัดซบเถอะน่าตื่นเต้นบ้าบออันใดกันหากข้ามุ่งตรงไปยังผู้ที่แข็งแกร่งกว่าจะไม่ถูกช่วงชิงแผ่นป้ายไปอย่างง่ายดายหรอกเหรอบางคนที่มีพลังฝึกฝนไม่สูงมากนักต่างกล่าวสบถภายในอย่างไม่พอใจ แต่หลายคนที่คิดอย่างใจเย็นเห็นว่ากฎนี้มีประโยชน์กับผู้ที่มีระดับฝึกฝนที่อ่อนแอมากกว่าเพราะหากไม่จำกัดสัมผัสปราณตัวตนระดับราชันสงครามขึ้นไปคงรับรู้ถึงตำแหน่งต่างๆทั้งหมดภายในพื้นที่ได้ทันทีทำให้สามารถหลีกเลี่ยงผู้ที่มีพลังใกล้เคียงหรือแข็งแกร่งกว่าและไล่ล่าผู้ที่อ่อนแอได้อย่างง่ายดายมิติพิภพสวรรค์มีความแข็งแกร่งกว่ามากทำให้การส่งระยะปราณสัมผัสทำได้ไม่กว้างเท่ายามอยู่ในทวีปนภาครามทั้งที่มีระดับพลังสูงกว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดเสียงของผู้ดูแลการแข่งขันได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง ข้าขอเตือนพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายวัตถุวิเศษม้วนจารึกค่ายกล จะไม่สามารถใช้งานได้ในพื้นที่แห่งนั้นได้และการที่เจ้าจะสามารถออกมาจากมิติแห่งนั้นก่อนที่จะได้ตัวผู้ผ่านเข้ารอบครบหนึ่งร้อยคนมีสามข้อด้วยกันข้อแรกอย่างที่ข้ากล่าวไปก่อนหน้าคือการรวบรวมป้ายสิทธิ์ให้ได้สามสิบชิ้นข้อที่สองประกาศยอมแพ้เพื่อให้กฎในมิติแห่งนั้นส่งเจ้าออกมาและสุดท้ายกลายเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจที่เหลือเพียงจิตวิญญาณถึงแม้ข้อสุดท้ายจะฟังดูน่ากลัวแต่พวกเจ้าล้วนเป็นผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าระดับจิตวิญญาณอมตะแทบทั้งสิ้นดังนั้นการที่เจ้าจะลองตายสักครั้งสองครั้งก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเช่นเดียวกัน ใบหน้าของผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันเกือบทั้งหมดกลายเป็นอัปลักษณ์เพราะการที่ต้องตายจนเหลือเพียงจิตวิญญาณต้องใช้เวลาหลายสิบปีเพื่อฟื้นฟูกายหยาบอีกทั้งระหว่างนั้นพวกมันยังไม่สามารถฝึกฝนได้เรียกได้ว่าสำหรับอัจฉริยะรุ่นเยาว์เช่นพวกมันไม่ต่างอันใดกับที่ตายทั้งเป็นในห้องพิเศษที่จูเยเว่กำลังชมอยู่นั้นได้มองเห็นสิ่งคล้ายจอภาพขนาดเล็กเท่ากับจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันลอยอยู่เหนือค่ายกลผ่านมิติซึ่งหากเป็นคนทั่วไปในทวีปนภาครามเช่นที่จูเยเว่จากมาคงยากที่จะมองเห็นภาพดังกล่าวแต่ผู้คนในที่แห่งนี้ล้วนมีระดับพลังที่เหนือกว่าทวีปนภาครามเป็นอย่างมากทำให้การแยกประสาทตาเพื่อมองผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่ตนสนใจหาใช่สิ่งที่ยากลำบากแม้แต่น้อย ท่านคงคิดว่ากฎการแข่งขันครั้งนี้ดูเหมือนเป็นการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอใช่หรือไม่แต่มันหาได้เป็นเช่นนั้นเลยกฎนี้ตั้งขึ้นเพียงทำให้การแข่งขันดูตื่นเต้นขึ้นมาบ้างไม่เช่นนั้นคงเป็นภาพที่ผู้มีพลังฝึกฝนเหนือกว่าไล่ล่าผู้อ่อนแอเพียงฝ่ายเดียวการแข่งขันก็จะจบลงอย่างรวดเร็วและน่าเบื่อหน่ายจูเยเว่พยักหน้ารับในสิ่งที่จักรพรรดิจางจิงอไหกล่าวเพราะการแข่งขันก็นับเป็นความบันเทิงรูปแบบหนึ่งหากจบลงรวดเร็วและง่ายเกินไปคงทำให้คนที่เฝ้ารอรู้สึกไม่พอใจเท่าใดนักแต่หากเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงกฎพวกนี้ก็ไม่ต่างอันใดจากเรื่องไร้สาระ ชายหนุ่มผู้นั้นความเร็วนั่นมันอะไรกันเสียงตื่นเต้นเสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝั่งคนดูทั่วไปมันได้ชี้นำให้มองไปยังจอภาพของชายผู้หนึ่งที่เริ่มลงมือก่อนผู้ใดหลังจากได้ฟังกฎการแข่งขันเสร็จสิ้น ชายคนดังกล่าวเริ่มเปิดใช้งานค่ายกลของป้ายเพื่อทราบตำแหน่งงอศัตรูร่างนั้นได้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วคล้ายเงาเลือนรางเพียงไม่ถึงจิบชาเขาก็ได้เห็นศัตรูในระยะหนึ่งลี้ ชายหนุ่มผู้นี้แม้จะดูอายุยังน้อยแต่ข้ารู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาแต่ผู้ที่เขาเจอคืออันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามของดาราสวรรค์การต่อสู้ครั้งนี้คงน่าสนใจอยู่ไม่น้อยจักรพรรดิจางจิงอไหได้กล่าวพลางลูบคางตนเองเพราะชายที่ทุกคนกำลังกล่าวถึงดูเหมือนจะมีอายุใกล้เคียงกับจูเยเว แต่เสียงจูเยเวกลับกล่าวขึ้นมาขณะที่กำลังยกถ้วยชาขึ้นดื่ม ข้าคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้คงจบลงเพียงชั่วพริบตาเพราะชายผู้ที่พวกเขากำลังกล่าวถึงจูเยเวนั้นรู้กอจักเป็นอย่างดีขณะที่จักรพรรดิจางจิงอไหหันมองมายังจูเยเวด้วยความประหลาดใจ ชายหนุ่มที่อยู่ในจอภาพผู้นั้นกลับไม่พุ่งเข้าไปหาศัตรูทำเพียงเรียกกระบี่เล่มหนึ่งออกมาพร้อมตวัดออกไปอย่างไม่ใส่ใจท่ามกลางงุนงงของผู้ชมที่เฝ้ามองแต่พริบตาต่อมาผู้ชมทั้งหมดต่างในตาเบิกโพลงขึ้นมาด้วยความไม่อยากเชื่อเพราะภาพที่เห็นเป็นศัตรูของชายผู้นั้นที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งลี้ได้ถูกแยกออกเป็นสองส่วนซึ่งสีหน้าของอัจฉริยะผู้นั้นยังคงแสดงสีหน้าที่เต็มไปด้วยความงุนงงและสับสนก่อนตายร่างที่ขาดครึ่งที่ร่วงหล่นสู่พื้นดินได้ถูกมิติสีดำดูดร่างเข้าไปและได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งที่เบื้องหน้าของค่ายกลผ่านมิติเหลือทิ้งไว้แต่ป้ายสิทธิ์ที่ตกอยู่ จักรพรรดิจางจิงอไหถึงกับอ้าปากค้างก่อนที่ค่อยๆหันกลับไปหาจูเยเว่ที่ยังคงละเมียดชาในมือโดยไม่แสดงอาการใดๆราวกับรู้สิ่งที่จะเกิดล่วงหน้า ถ้าท่านรู้จักชายหนุ่มผู้นั้นอาจกล่าวได้ว่าข้าและเขานั้นมาจากที่เดียวกันจูเยเว่ได้มองไปยังชายหนุ่มที่อยู่ในจอภาพนั้นคือร่างของหอลีเงออี้ที่กำลังเก็บป้ายสิทธิ์ของศัตรูที่ตายไปอย่างใจเย็น